สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ รายการ Next Zero CEO Leading the Next Step to Net Zero นะครับวันนี้ผมกิติพรศิวกิจนะครับ ประธานกลุ่ม Green Alliance นะครับได้รับมอบหมายให้มาสัมภาษณ์พิเศษนะครับวันนี้เรามี VP Guest นะครับที่จะช่วยยกระดับผู้ประกอบการท่องเที่ยวและ SME สู่ความยั่งยืนนะครับ ขอต้อนรับและก็สวัสดีพี่พิชิตนะครับ คุณพิชิต มิตรวงศ์นะครับ กรรมการผู้จัดการ SME D Bank นะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็มานำเสนอว่าธนาคาร SME D Bank เนี่ยนะครับมีกลไกนะครับ มีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยพวกเราได้ก้าวสู่ความยั่งยืนนะครับ ตามเป้าหมายที่จะบอกว่าเป็น Net Zero นะครับ คำถามแรกเลยครับพี่พิชิตเนี่ยมีประสบการณ์เยอะมากนะครับในการไป พบผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ย SME D Bank ก็ถือว่าเป็นธนาคารที่เป็นขวัญใจของคนท่องเที่ยวนะครับ ทีนี้พอหลังโควิดเนี่ยเรามีความท้าทายที่สำคัญก็คือในเรื่องของกรีนหรือความยั่งยืนนะครับ อยากจะให้พี่พิชิตช่วยแชร์นิดนึงครับว่าจากประสบการณ์เนี่ยที่ได้มีการพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับทำไมคนท่องเที่ยวเจ้าของโรงแรมถึงควรจะต้องยกระดับตัวเองสู่เรื่องของความยั่งยืนครับ
ขอบคุณมากครับพี่กิติก็อยากเล่าสู่ฟังนะครับว่ามีช่วงหนึ่งเราไปเยี่ยมลูกค้าต่างจังหวัดก็ไปช่วงน้ำท่วมครับแล้วเราก็สอบถามลูกค้าเหมือนกันว่าผู้ที่มาพักที่โรงแรม เป็นลูกค้ากลุ่มไหน
ครับ
นะครับเขาก็จะพูดถึงเรื่อง ลูกค้าต่างชาตินะครับซึ่ง ลูกค้าต่างชาติก็มาเล่าให้กับผู้ประกอบการซึ่งเป็นลูกค้าของเราเนี่ยฟังว่า โรงแรมของเขาเนี่ยได้เข้าสู่มาตรฐานกรีนไหม ซึ่งวันนั้นที่เขาได้ยินก็เขายังไม่เรียกค่อยได้เข้าใจมากนะเขาก็ไปศึกษาครับว่าเอ๊ะถ้าทำแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรพูดง่ายๆเลยเรื่องกรีนที่เราเห็นภาพชัดมากๆก็คือเรื่องการปรับเปลี่ยนการใช้พลังงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานความร้อนต่างๆที่มาช่วยในเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับรวมทั้งอาหาร อาจจะเป็นเรื่องของกรีน
ครับ
อาหารที่ปลอดสารพิษที่เกี่ยวข้องการซักเครื่องใช้ของโรงแรมที่เข้ามาตรฐานกรีน
ครับ
ก็เลยถามเขาว่าแล้วทำไมถึงอยากทำ เขาก็พูดถึงว่า ถ้าเป็นลูกค้าที่ได้มีราคาที่ดีขึ้นนะครับก็น่าจะเป็น ลูกค้าที่เขาต้องการมาตรฐานกรีนมากขึ้นแล้วก็จะทำให้กิจการเนี่ยน่าจะเติบโตแบบยั่งยืนเพราะว่า เทรนด์ของผู้ประกอบการหรือผู้ใช้บริการนะครับก็สนใจเรื่องการรักโลกนะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมด้วย ก็เลยเป็นมุมมองเนี่ยนะครับว่า ธนาคารควรจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนกลุ่ม SME โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับและก็ที่เกี่ยวเนื่องด้วยว่าถ้าหากเรามีมาตรฐานหรือมีบริการที่จะไปส่งเสริม SME ลดต้นทุน ยกระดับนะครับให้เขามีความเข้มแข็งแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้พบลูกค้ามากขึ้นก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ SME ซึ่งเป็นลูกค้าของเรา
ครับผม ก็ผมก็ได้รับข้อมูลคล้ายๆกันครับกับพี่วิชิตนะครับก็คือผมก็เดินทางปีนึงเนี่ยพบผู้ประกอบการประมาณเกือบ 2,000 ราย
ครับ
นะครับหลายๆท่านบอกว่าลูกค้าเนี่ยมาถามแล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มยุโรปนะครับซึ่งเราต้อนรับเนี่ยปีนึงประมาณ10
ใช่
ล้านคนเศษๆนะครับทุกคนจะบอกว่า ปีนี้คุณยังไม่ได้รับมาตรฐานไม่เป็นไรนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยถ้าเขา
อืม
ไม่เห็นมาตรฐานของโรงแรมเนี่ยเขามาไม่ได้ นะครับผมก็เลยถามว่าแล้ว
อืม
มีแผนอย่างไรนะผู้ประกอบการโรงแรมมีแผนอย่างไรนะครับเขาบอกว่า แผนเนี่ยอยากจะ go green แต่ไม่รู้ทำอย่างไรอันดับแรก
เอา
นะครับอันที่สองคือ ไม่มีที่ปรึกษา นะครับและที่สำคัญที่สุดคือไม่มีทุน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม
พี่พิชิตบอกว่าทางธนาคารเนี่ยได้ออกแบบกลไกมาสนับสนุนผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับไม่ทราบว่าเรื่องนี้นะครับมีนโยบายหรือว่ามี สินเชื่ออะไรพิเศษพิเศษนะครับที่จะมาสนับสนุนพวกเรานะครับให้ยกระดับสู่ความเป็นกรีนนะครับ
จริงๆแล้วเราก็มองถึงเรื่องของการยกระดับนะครับเรื่อง productivity สิ่งสำคัญคือลูกค้าเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยน ซึ่งการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนเนี่ยเพื่อให้มีความเข้มแข็งนะครับก็จะต้องมีเงินทุน นะครับการมีเงินทุนเนี่ยปัจจุบันเราก็จะได้ยินนะครับสภาพเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะเห็นอัตราดอกเบี้ยนะครับในอัตราที่ หลายๆท่านก็จะพูดว่าอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะไม่สอดรับกับการลงทุนในยุคนี้ SME Bank นะครับก็มีความประสงค์นะครับที่อยากจะยกระดับ SME นะครับแล้วก็สนับสนุนให้ SME เข้าถึงแหล่งทุนในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับเราก็นำเสนอโครงการสำคัญนี้ต่อครม.นะครับซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลได้รับอนุมัติสินเชื่อ เรียกว่าโครงการ Green Productivity นะครับเป็นโครงการที่เราจะสนับสนุน SME ในการปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานรวมทั้งการยกระดับการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรต่างๆแล้วก็ธุรกิจเรื่อง EV ด้วยนะครับซึ่งกรอบวงเงินที่ทางรัฐบาลได้มอบให้ SME Bank เป็นผู้อำนวยสินเชื่อเนี่ยอยู่ที่วงเงิน 15,000 ล้านบาท นะครับเราเริ่มอำนวยสินเชื่อมาช่วงปลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก 5,000 ล้านแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสักหมื่น หนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญนะครับคืออัตราดอกเบี้ยที่จูงใจมากๆครับอยากจะเชิญชวนท่าน SME ที่ต้องการที่จะยกระดับปรับเปลี่ยนนี้นะครับ ใช้ต้นทุนทางด้านการเงินที่เหมาะสมนะครับคืออัตราดอกเบี้ยคงที่3ปีในอัตรา 3% ต่อปีนะครับก็วงเงินสูงสุด10ล้านบาทต่อรายนะครับก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับอย่างยกตัวอย่างครับถ้าเสียค่าไฟอยู่ประมาณสัก 3-4 แสนบาทเนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับการใช้โครงการ Green Productivity ในปรับเปลี่ยน Solar Roof อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับการที่จะออกโครงการแบบนี้ครับธนาคารก็มีเรื่องที่จะต้องยกระดับองค์ความรู้นะครับเราก็ เชิญผู้ที่มีความรู้นะครับอย่างคุณกิติเนี่ยครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่เกี่ยวข้องด้านอื่นๆมาให้ความรู้กับพนักงานด้วย นะครับพนักงานเราจะต้องมีความเข้าใจว่า Green Productivity เนี่ยที่จะไปเชิญชวนผู้ประกอบการมา ใช้บริการสินเชื่อ เขาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจประมาณไหน นะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมอบรมพนักงานโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากภายนอกนะครับมาให้ความรู้มาให้วิธีคิดนะครับการลดคาร์บอนเครดิตการบันทึกการทำรายการต่างๆการทำมาตรฐานต่างๆให้พนักงานเข้าใจเบื้องต้นว่ามีประมาณไหนเพื่อจะได้ให้เห็นประโยชน์อันแท้จริงแล้วก็คำนวณได้ว่าประโยชน์ที่การใช้สินเชื่อโครงการแบบนี้จะช่วยให้ธุรกิจมีความยั่งยืนได้อย่างไร ก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับรวมทั้งภาครัฐภาคเอกชน หน่วยงานวิชาการนะครับมหาลัยต่างๆที่เกี่ยวข้องจะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมครับที่มาร่วมลักษณะของการให้สินเชื่อของเราคือเติมความรู้กู้ทุนนะครับก็จะต้องเติมความรู้ให้กับผู้ประกอบการให้มีความเข้าใจให้รู้ถึงวิธีการนะครับแล้วก็เข้าถึงแหล่งทุนได้นะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการทำงานของ SME Bank ครับ
เยี่ยมเลยครับเติมความรู้กู้ทุนนะครับเพราะว่าสิ่งที่คนท่องเที่ยวเนาะกังวลนะครับก็คือว่า ก่อนจะกู้ได้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไง นะครับแปลว่านอกเหนือจากการให้สินเชื่อแล้วนะครับธนาคารยังมีระบบนะครับที่คนท่องเที่ยวสามารถเข้าไปสมัคร นะครับหรือมีกิจกรรมที่เข้าไปสมัครเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะเพื่อเตรียมความพร้อมในการกู้ใช่ไหมครับตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
เรามีแพลตฟอร์มนะครับเรียกว่า DX Platform นะครับสามารถใช้ผ่านด้านเว็บไซต์ของธนาคารได้นะครับหลักการของ DX Platform ของเรานะครับก็คือ SME นะครับที่สนใจที่อยากจะรู้ว่าสุขภาพของธุรกิจของเขาจะเป็นแบบไหนสามารถเข้าทำมา Business Health Check นะครับเข้ามาเป็นสมาชิกของเราสมัครง่ายๆครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้า มาตรวจสภาพธุรกิจว่ากิจการของท่านยังมีข้อจำกัด หรือข้อที่จะควรปรับปรุงในมิติใดบ้างนะครับแล้วก็เราก็มีเติมไว้ครับว่าถ้าหากมีข้อติดขัดเรื่องอะไรหรือข้อจำกัดอะไรสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เรียนรู้ผ่านทั้งออนไลน์และ onsite เรามีกิจกรรมสำคัญสำคัญท่านสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกับเราได้นะครับส่วนใหญ่เราจะเป็นบริการฟรีทั้งนั้นนะครับเป็นการเติมองค์ความรู้ให้กับ SME นอกจากนั้นเรายังมีโค้ชสำคัญสำคัญนะครับที่จะคอยให้ความรู้ในเชิงลึกนะครับกับธุรกิจด้วย ที่สำคัญครับเรามีกิจกรรมนะครับทางด้าน Marketing ที่จะช่วยทั้งการสื่อสารประชาสัมพันธ์ช่วยกับ SME ได้ด้วย ก็จะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความหลากหลาย แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้กับ SME รู้ถึงสิ่งที่ตัวเองจะต้องไปเพิ่มศักยภาพหรือเติมเต็มตรงไหนให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นเรื่องของการเติมความรู้ครับ เมื่อเติมความรู้ได้นะครับธนาคารก็พร้อมที่จะเติมทุนให้กับ SME รวมทั้งมีพี่เลี้ยงที่จะคอยติดตาม แล้วก็คอยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับ
ไม่ทราบว่าสมาชิกที่เข้าไปอยู่ในตัว D Platform เนี่ยมีจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ แล้วก็มี success case อะไรบ้างหรือมีการกู้ผ่าน
ครับ
ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เรามี สมาชิกที่อยู่ใน DX Platform ประมาณ 23,000 รายนะครับหรือก็สมัครเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีทั้งลูกค้าเดิมของธนาคารเองนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้นะครับ อาจจะเป็นลูกค้าในอนาคตได้นะครับ เรามีการ ขอสินเชื่อผ่าน DX Platform ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถผ่านออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์ของธนาคารได้ ก็จะมีความสำเร็จค่อนข้างมากมายนะครับ ในเรื่องของการจัดฝึกอบรมในโครงการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Green เรื่องของ productivity เรื่องของ cost เรื่องของบัญชี นะครับ เรื่องของการตลาด เรามีหลายโมดูลมากๆในการที่จะช่วยสนับสนุนให้ SME ได้เรียนรู้ได้ครับ
ครับเยี่ยมเลยครับก็ผมนะครับในนามของ Green Alliance นะครับเรา รวบรวมทั้งฝั่งของภาครัฐการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีหน่วยงานที่ support ในเรื่องของมาตรฐาน นะครับภาคเอกชนนะครับทั้งฝั่งของคนท่องเที่ยวคนโรงแรมนะครับรวมถึงบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาอำนวย ความสะดวกแล้วก็นำเสนอ solution ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรเรียกว่า Energy Waste Water Supply Chain นะครับทั้งเรื่องของพลังงานนะทั้งเรื่องการบริหารจัดการของเสียนะครับทั้งเรื่องของ กระบวนการจัดซื้อ นะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการน้ำนะครับรวมถึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูหาความรู้ได้ใน
ครับ
DX Platform เช่นกันใช่ไหมครับ
ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ที่จะได้บูรณาการ องค์ความรู้ต่างๆนะครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับ SME มากๆนะครับ ที่จะให้มีองค์ความรู้ในมิติต่างๆ ผมเสริมนิดเดียวนะครับ ก็คือเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่อง Product ของธนาคารโครงการที่เกี่ยวเรื่องของ Solar Roof นะครับ อันนั้นเป็นวงเงินที่อยู่ที่ประมาณสัก10 ล้านบาท แต่จริงๆแล้วเรามีวงเงินอีกวงเงินหนึ่งที่เสริมในเรื่องของ Green ด้วยนะครับ เรียกว่าโครงการ BCG นะครับโครงการ BCG เนี่ยเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเรื่องของการพลังงานทดแทนเรื่องของกรีนประกอบด้วยกรอบวงเงินสูงสุดถึง50ล้านบาทเพราะฉะนั้นSME ที่มี sizable นะครับที่ อยากจะสนับสนุนวงเงินสินเชื่อที่50ล้านบาทสามารถใช้สินเชื่อควบคู่กันได้ระหว่าง Green Productivity กับ BCG นะครับซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนมากๆครับก็เสริมไว้จะได้ครบกันทั้งคู่เลยครับ
ครับผมมีเพื่อนที่ต้องบอกว่าในช่วงโควิดเนี่ยประสบปัญหาสภาพคล่องนะครับแล้วก็มากู้ SME Bank นะครับจริงๆนอกเหนือจากเรื่องกรีนเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยธนาคารยังมี สินเชื่ออื่นๆพิเศษอีกมากมายสำหรับ
ใช่
SME ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ครับมียกตัวอย่าง
ครับตอนนี้เรายังมีนอกจาก Green Productivity ใช่ไหมครับเรายังมีอีก2โครงการสำคัญซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐนะครับจะช่วยปลุกพลัง SME นะครับก็โครงการแรกนะครับก็เรียกว่าสินเชื่อปลุกพลัง SME อันนี้สำหรับเป็นรายเล็กๆนะครับอาจจะเป็นท่องเที่ยวรายเล็กๆก็ได้นะครับที่เป็น supply chain ให้กับโรงแรมหรือที่พักหรืออะไรต่างๆนะครับกรอบวงเงินไม่เกิน 1,500,000 บาทต่อรายนะครับดอกเบี้ยผ่อนปรนมากๆครับ 3% คงที่3ปี อันนี้ใช้หลักประกันเป็นบสย.นะครับง่ายนิดเดียวครับเพราะว่าเราทำงานร่วมกันกับบสย.ด้วยนะครับและอีกโครงการหนึ่งนะครับเป็นวงเงินไม่เกิน15ล้านบาทต่อราย อันนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยผ่อนปรนเช่นกันครับคล้ายๆกันเลยก็คือ 3% คงที่3ปีสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้เกิน2ล้านบาทต่อปี นะครับก็จะช่วยยกระดับปรับเปลี่ยนธุรกิจให้มี productivity มากยิ่งขึ้นให้ green มากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งเสริมนโยบายของภาครัฐมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นกรอบวงเงินอยู่ทั้ง3โครงการนี้ก็ 30,000 ล้านบาทครับเราพร้อมที่จะเสิร์ฟ SME ได้ทุกเวลาเลยครับ
ครับผมเชื่อว่ามาถึงตรงนี้นะครับผู้ประกอบการท่องเที่ยวและ SME เนี่ยตอนนี้ให้ความสนใจแน่นอนนะครับมีวงเงิน 30,000 ล้านนะที่ ทาง SME Bank เนี่ยถืออยู่นะครับทีนี้มี2คำถามสุดท้ายครับว่า ถ้าเขาสนใจ นะครับถ้าผู้ประกอบการสนใจสามารถติดต่อธนาคารได้ผ่านช่องทางไหน
เรามีเว็บไซต์นะครับ SME Bank นะครับแล้วก็มีทั้ง Line Official นะครับสามารถที่จะส่งความต้องการมาได้นะครับนอกจากนี้เรายังมีแบบการจัดกิจกรรมนะครับในการที่จะพบปะ SME ที่สนใจนะครับเรามีงาน Go Smart Go Green for Sustainable Tourism นะครับเราจะมีงานในวันที่ 21 มีนาคมนะครับที่ SME Bank Tower นะครับก็อยากจะเชิญชวน SME นะครับที่สนใจเรื่อง Green ธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆที่สนใจเรื่อง Green ก็มาแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่ามายื่นความประสงค์ที่จะใช้บริการกับ SME D Bank ไม่ว่าจะเป็นประสงค์ที่จะต้องการความรู้ยังไม่ต้องการสินเชื่อ หรือต้องการทั้งความรู้ด้วยสินเชื่อด้วยนะครับ ก็เชิญชวนมาใช้บริการพร้อมๆกันครับ นอกจากตรงนี้แล้วยังมีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกในจังหวัดใหญ่ๆ อีกหลายแห่งนะครับ ก็สามารถติดตามผ่านช่องทางของ SME D Bank ได้นะครับ ก็จะได้เห็นถึงกิจกรรมต่างๆของเราได้อย่างต่อเนื่องทั้งปีครับ
เยี่ยมเลยครับก็มีทั้งออนไลน์เนาะแล้วก็ onsite นะครับบางท่านถนัดที่จะบอกว่าเข้ามาพูดคุยกันในแพลตฟอร์มติดต่อผ่านช่องทางเว็บไซต์ผ่านไลน์ผ่านการพูดคุยโทรศัพท์อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ
ทำได้
ท่านใดบอกว่าอยากเข้ามาคุยเลยนะครับมายื่นดูนะหรือมาหาความรู้นะครับวันที่
ใช่
21 มีนาคมนี้นะครับตั้งแต่
ครับ
9 โมงนะครับ 9 โมงเช้าจนถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆครับที่อาคารสำนักงานใหญ่ของ SME D Bank
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฟรีทั้งรายการ
ใช่ครับ
นะครับคำถามสุดท้ายครับมีอะไรที่ท่าน MD นะครับจะฝากถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ SME บ้างครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน SME ทุกๆท่านนะครับ ไม่เฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยยกระดับปรับปรุงนะครับ เพื่อทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพราะหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมต่างประเทศ มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของเราทั้งหมด ก็อยากฝากครับ เพราะว่าพวกเราก็ไปเจอ SME จำนวนไม่น้อยทีเดียว โดยเฉพาะ SME รายเล็กๆครับ ก็จะมีข้อจำกัด 2-3 เรื่องนะครับ ที่อยากจะเชิญชวนให้มาใช้โปรแกรมของเรา ข้อจำกัดด้านที่ 1 ที่เราเจอบ่อยๆ ก็คือด้านการบริหารจัดการนะครับ อันที่ 2 ก็คือในเรื่องของระบบบัญชีนะครับ การจัดเก็บเอกสารรายได้ต่างๆ หรือที่มาต่างๆ แล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแนวโน้มทางด้านการตลาดนะครับ ก็ถ้า SME มีมุมมองที่อยากจะยกระดับนะครับ เติมองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นการจัดการทางด้านบัญชี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวินัยทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการ ก็อยากจะเชิญชวนครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ผ่าน DX Platform ผ่านกิจกรรมที่พวกเรากำลังทำขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่อาคารสำนักงานใหญ่ที่วันที่ 21 นี้ แล้วก็กิจกรรมอีกหลาย ๆ แห่งทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ ที่เราจะต้องไปตามเมืองใหญ่ ๆ นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน SME นะครับ เข้ามาใช้บริการต้นทุนทางการเงินที่เป็นมิตรกับ SME มาก ๆ นะครับ คือ 3% คงที่ 3 ปีผ่อนปรนเรื่องหลักประกันพอสมควรทีเดียวนะครับ อยากจะเชิญชวนว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญนะครับ ในช่วงภาวะที่ต้องมีการแข่งขันกับทั้งภายในและต่างประเทศด้วย การสร้าง productivity การสร้างความแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นเกราะกำบังนะครับ ที่จะช่วยให้ SME โตอย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเราได้ทั้งเรื่องของความรู้นะครับ แล้วก็โอกาสนะเลยเหมือนกันว่าเราจะ go green ยังไงนะครับนอกจาก go green แล้วยัง go smart อีกเพื่อความยั่งยืนของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่พิชิต มิตรวงศ์นะครับกรรมการผู้จัดการ SME D Bank มากนะครับแล้วมาพบกันนะครับทั้งผ่านช่องทางออนไลน์นะครับหรือพบกันตัวเป็นๆนะครับ วันที่ 21 มีนาคมนะครับ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับ ที่อาคาร SME Bank Tower นะครับ สวัสดีครับ